โอ๊ยปวดขา
อ๋อ อันนี้เนาะ
คอน
จับมันไม่ได้นะเมื่อคืนจะจับมันมันวิ่งหนี
สู้กล้องด้วยสู้กล้อง มองสู้กล้องด้วยนะเขาว่าไม่กลัว เบคอน ให้พ่อถุงอยู่ด้วยไหมวันนอกอะ
พี่เป้ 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 พี่เป้
ไอ้ถุงวิ่งหนี
ไม่ได้คอนมันเก่ากว่า พี่เป้ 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 ตอง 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 ตอง
แมวกลัวกระต่ายค่ะ อันนี้พี่เปค่ะ พี่เป พี่เปค่ะ พี่เป พี่เป
ไม่เอากับใครอะ นางงาม อ่าไม่เอาใคร
ถุงออกมาสิ จะกลัวพี่ทำไมเรา พี่ค่อนไม่ทำอะไรหรอกออกมาเร็วๆนี่พี่ค่อนมันอยากเล่นด้วยเนี่ย ไวๆพี่ค่อนไปหามาไปหามันเอ้ยไปหาถุงทองเร็ว มาถุงออกมา ถุง ถุง ออกมาเล่นกับค่อนนี่มา ถุง มานี่ เร็วๆ มา ถุงเอ้ย เฮ้ย เร็ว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  กลัวไอคอนเหรอ
พี่เป้
ฮะ
อุ้มมันนะมันตัวแข็งป๊อกเลยนะ
ถุงทอง กลัวเบคอนเหรอ
อ่ะพี่เป้
ฮะ
นี่มา
ฮะคอน คอนหนูไม่กลัวใครเลยเนาะ ไม่ว่าหมาว่าแมวไม่กลัวใครสักตัวเลย ฮะ มานี่ คอนมา มาแล้วมา มา มานี่เร็ว คอนมา มา มานี่เร็ว มา มาเร็ว มา คอนมา คอน เบคอนมานี่มา เร็ว มาเร็ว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 มา เร็ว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  หืม หืม
ทำมา ลมเย็นๆมันจะหนาวแล้ว
อย่าทำน้อง เอาเอา
ถึงป้า